อนันดารับไม่อยากมีลูกแต่โดนกล่อมเรื่อยๆชักจะเริ่มเคลิ้ม พระเอกอนันดาเอเวอริงแฮมแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับดีไซเนอร์สาว นัทนิชชาธนาลงกรณ์ มาสักพักแล้ว แต่ยังไม่มีข่าวดีเรื่องทายาทเลย ซึ่งอนันดาเผยว่าเพราะตนนั้นไม่เคยคิดเรื่องมีลูก แต่ช่วงนี้เริ่มเคลิ้มเพราะมีคนกล่อมเรื่อยๆ พูดตรงๆตอนแต่งงานตั้งแต่แรกไม่เคยคิดว่าจะมีน้องอยู่แล้วไม่ได้มีอคติหรือไม่อยากมี แค่ไม่ได้คิดที่จะมีแต่ยอมรับว่าหลังจากที่แต่งมามันก็มีคนทักเยอะว่าเมื่อไหร่ยังไง โตไปเดี๋ยวเหงานะ มันก็ค่อยๆคิดโดนกล่อมไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ทำบ้านก็เอ๊ะ หรือเราจะมีห้องเผื่อไว้เลย แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมนะ มันยังมีอีกหลายอย่างที่ยังคิดจะทำร่วมกัน ก่อนที่จะเริ่มขบวนการความคิดแบบนั้น ภรรยาก็คิดเห็นตรงกันน้องเขาอายุน้อยกว่าผม 9 ปีด้วยแล้ว เขาก็เป็น working women มีกิจการ มีความฝันที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ชีวิตคู่ เขาไม่ได้ตั้งใจใช้ชีวิตมาเพื่อปฏิบัติต่อสามีอย่างเดียว เขามีสิ่งที่เขาอยากทำในชีวิต ผมก็อยากให้เขาทำอยากให้เขาไปสำเร็จในเป้าหมายส่วนตัวของเขาด้วย ซึ่งในอีกไม่รู้กี่ปีหรือเร็วๆนี้หรืออีกนานก็ได้เราไม่ได้สนใจ เพราะเรามีคอมมิตเมนต์ที่มันเป็น forever อยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเดี๋ยวนี้ แล้วถ้ากลับมาเรื่องลูกเนี่ยพ่อผมเองมีลูกตอน 60 กว่าแล้ว